วันนี้มาเอาใจสายรถลากรถยกเลยนะครับ ชุด Super Rigs จาก Hot Wheels จะมาแกะแพ็คคู่นี้ให้ดูกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับสายรถลากรถยกนะครับ เราอาจจะคุ้นเคยกันกับชุด Hot Wheels Team Transport นะครับ ที่เป็นรถสองคันนะครับ รถลากหนึ่งคัน แล้วก็รถปกติหนึ่งคัน แต่ว่าชุดนี้ครับ เป็นอีกชุดหนึ่งที่มีรถสองคันเหมือนกัน ชื่อว่าชุด Super Rigs นะครับ ในชุดก็มีรถสองคันนะครับ เป็นรถบรรทุกหนึ่งคัน แล้วก็รถธรรมดาไซส์ Hot Wheels ปกติอีกหนึ่งคัน ในปีนี้ Hot Wheels ออก Super Rigs มาทั้งหมดหกแบบนะครับ แต่แบบหนึ่งอาจจะมีมากกว่าหนึ่งสี อย่างเช่น คันนี้ก็มีสองสี แล้วก็คันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าชื่อของมันคือ Red Planet Transport ก็จะเป็นรถสำหรับวิ่งบนดาวอังคารครับ Hot Wheels ก็จินตนาการว่าถ้าเราไปถึงดาวอังคารได้บินไปกับอีลอน มัสก์นะครับ แล้วเราควรจะมีรถแบบไหนไปด้วย แล้วก็อาจจะมีรถ Transport คันหนึ่งแล้วก็รถขับลุยดาวอังคารอีกคันหนึ่ง นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับชุด Super Rigs เนี่ยที่อเมริกาขายราคาประมาณ เจ็ดถึงแปด เหรียญนะครับ ก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาท แต่ว่าในไทยเนี่ยราคามันแรงเหมือนกัน ผมเห็นขายใน Lazada นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทถึง หกร้อย บาทนะครับ ถ้าชอบคันไหนก็ลองไปหาดูกันได้ นี่นะครับ คันที่หนึ่งออกมาแล้วครับ รถที่เป็นรถบรรทุกนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นคันนี้ครับ เป็นรถสไตล์ buggy นะครับ รถขับลุยทะเลทราย ซึ่งบนดาวอังคารมันน่าจะเป็นทะเลทราย เพราะฉะนั้นเราต้องการรถที่มันลุยทะเลทรายได้นะครับ คันนี้ชื่อว่ารถดักก้านะครับ ก็ออกแบบมาจากการแข่งขันปารีสดักก้าที่เป็นการขับรถลุยทะเลทราย ก็คิดว่าหน้าตามเป็นแบบนี้ก็น่าสนใจอยู่ครับ ตรงนี้เขียนว่า Red Planet Transport นะครับ นี่แล้วก็ด้านหน้ารถเป็นลาย Hot Wheels ลายไฟด้วยครับ ด้านหน้ามองเหมือนชุดนักบินอวกาศเลย แล้วก็มีมือของเอเลี่ยนด้วย ถ้าเราไปดาวอังคารแล้วเจอเอเลี่ยนเราก็แปะสติกเกอร์มือเขาไว้นะฮะ เป็นชูสองนิ้วอยู่ ด้านท้ายรถคันนี้เปิดได้แล้วก็สำหรับเอาไว้ขนรถดักก้าขึ้นไปได้นะครับ นี่เปิดออกมาแล้วครับ ข้างในก็จะมีที่สำหรับขนรถ ผมว่านี่เป็นกิมมิคที่เจ๋งสำหรับรถชุด Super Rigs นี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถสำหรับบรรทุกรถมันก็เลยสามารถบรรทุกรถได้จริงๆ นี่ผมใส่รถเข้าไปแล้ว ปิดฝาเรียบร้อยครับ สามารถไปด้วยกันได้สองคันเลย ส่วนอันนี้เป็นสีที่สองของรถชุดนี้นะครับ เป็นสีน้ำตาล เหมือนกับรถชุดเมื่อกี้แหละ แต่ว่าผ่านการใช้งานมาแล้วเจอฝุ่นทะเลทรายของดาวอังคารนะฮะทำให้สีรถมันเปลี่ยนไป อ่ะเราจะจินตนาการแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าโอ้ด้านหน้าเป็นคนละสีครับ กระจกด้านหน้าเป็นสีแดงนะครับ ล้อก็เป็นสีแดง อันเมื่อกี้มันดูเป็นธีมแบบอวกาศเหมือนจรวดสีขาวแบบนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้จะดูเป็นธีมแบบเหมือนใช้งานจริงนะครับ ดูเท่กว่านิดๆ สีแดงตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำตาล แล้วก็บรรจุรถได้เช่นเดียวกัน ปิดปุ๊บเรียบร้อยครับ ขนไปได้เลย ชุด Super Rigs นี้ก็จะเป็นรถสไตล์ในจินตนาการของ Hot Wheels นะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้แล้วก็อยากหารถที่มันสามารถขนรถได้ในราคาไม่แรงมาก ก็อาจจะสนใจมาหาซื้อดูก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag ครับ ส่วนใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามได้ครับ และใครอยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ